สวัสดีค่ะทุกคน อ้าว หวานมาก เนาะ มากับคนสวยอ่ะ อันนี้เป็นคลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูคาโอลิโน่นะ นี่ เก็บอย่างนี้เลย ดูเขา นี่ขนาดดูรัดกินนะ เขายังเก็บดูทุกคนดู อันนี้นะคะ ขอเป็นคลิปนะคะ นี่ดูลูกแดงๆ โอ้ย ทุกคนนี่ พี่เอื้อง เดินสิคะ พี่เอื้องเดินสิคะ นี่ดูลูก อร่อยไหม
อันนี้หวาน อันเมื่อกี้เปรี้ยว
อ้าวหวาน เมื่อกี้เปรี้ยว <laughs> เลือกเลยค่ะ เลือกลูกแดงๆ ทุกคนนี่ อันนี้เป็นเบนนี่ฮอปเป้นะคะ
เอาดิ มีอยู่4ลูกอยู่นะ
ครับผม มีแต่ลูกใหญ่ๆ นี่ เก็บจ้ะ เก็บก่อน พี่ยังรู้จักร้านน้อยไป นู่นเขาเดินกันมาเป็นกลุ่มเลย ไปเจอกลุ่มนู้น พี่ยังเดินไปได้เลยนะ นู่นหาเจนนี่ เจนนี่ เจนนี่ บายบาย
ไม่เปิดกล้องนะ
พี่เอื้อง บายบาย เปิดกล้องแล้วค่ะ ยังเดี๋ยวค่อยไลฟ์สดใหม่ ทุกคน อันนี้นะคะ เรามากันที่ เฮาส์ เด็กเยอะมาก อันนี้เป็นฝั่งนี้คาโอลิโน่ ว้าย แดงสวยมากเลยทุกคน รัฐจะไม่อยู่ตรงนั้นนะทุกคน รัฐจะขอมาอยู่ข้างหลังสุดๆแล้วกัน เพราะว่าคนจะไม่ค่อยเดินนะคะ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์เบนนี่โฮเป้นะ เดี๋ยวขอหันหน้ามาทางรัฐหน่อยนะ คองแคงคองแคง สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ น่าจะบรรบานนะทุกคน ใบงามเวอร์วังนะคะ เดี๋ยวรัดให้ดูนะ โอ้โห เราเจอลูกใหญ่ เราก็จะตั้งกล้องนะคะ วันนี้มากับแขกเว้ย เอ้ย ทุกคน เดี๋ยวทุกคน อ้าว ทำไมพี่รัฐไม่ตั้งกล้องก่อนนะคะ กะไม่ถูกนะคะทุกคน โอ้ย นี่นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์กันนะ แต่ว่าตอนนี้ขอทำคลิปก่อน นี่เด็ดก่อน คนดู เด็ดก่อนนะคะ นี่ขอทำคลิปก่อนนะ นี่ ลูกใหญ่มาก นี่ ลูกใหญ่มากทุกคน อันนี้เบนนี่ฮอปเป้นะคะ <sighs> อร่อยมากๆอ่ะ คือแบบ ลูกเล็กก็อร่อย อืม ทุกคน เอา อื้อหือ อื้อหือ ดู อยากให้เห็นความแดงมาก เดี๋ยวกลับกล้องนะคะ เอาเลย หยิบเอาเลือกเอา อืม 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 ไม่ผิดหวัง หวาน อืม ความหวานหอม อืม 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 ช่ำๆ อืม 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 ไปอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นสายพันธุ์ที่ หลายๆคนรอคอย ฝั่งนี้คืออะไร ขอหยิบของเขาลูกนึง ฝั่งนี้จริงๆเขาไม่ให้เก็บนะ นี่เบนนี่ฮอปเปะ แต่ตอนนี้เราจะพามาคาดิโน่นะ เอา ลวงเฉย เอาลูกนี้ หาเพื่อนๆ ไม่รู้ไปอยู่ไหน หวานหอม ไปไหนอะน่ะ อร่อยมากทุกคน ดูความแดง อันนี้นะคะ พามากินคาวลิโน่นะ กลิ่นมันจะหอม มันจะมีเอกลักษณ์ส่วนตัว นะคะ สิ่งที่รัฐชอบมากที่สุด ของคาวลิโน่คือกัดไปปุ๊บนะกลิ่นหอมมาก ลูกอาจจะไม่ค่อยใหญ่เหมือนช่วงเดือน กุมภา มกรากุมภามีนานะ แต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่นะทุกคนนะ นู่นอยู่นู่นกัน มัวไปอยู่ ทุกคน เรามากินลูกเล็กๆดู คือมันเยอะมาก แล้วคนก็ไม่ได้แบบ ดูเหมือนคนเยอะมากเลยนะเมื่อกี้เนี่ย พี่เอื้อง ทุกคน ไม่มีใครได้ยิน เจนี่ เรียกพี่เอื้องมาทางนี้ดิ ลองมาชิมอันนี้ดู อร่อย มันเจอความหอมที่แตกต่าง ดู เข้าเลยล็อกเนี้ย เข้าล็อกเนี้ย ใช่ ลูกเล็กจะหวานมาก อันนี้นะคะ จะเป็นสายพันธุ์ ดู นี่ถือว่าเล็กนะ ดู คาวลิโน่ คาวลิโน่จ้า ค่อยๆชิมยังมีอีก2เฮา เปรี้ยว กินลูกเล็กๆอร่อย ลูกเล็กๆอร่อยเนาะ หวานมากทุกคน อันนี้เป็นสายพันธุ์คาลีโน่
มันเน่าอ่ะ
เน่าก็ทิ้งได้ค่ะ
เก็บกินอย่างเงี้ยเขาไม่ว่าหรอ
ไม่เป็นไรค่ะ
มันเน่าอ่ะ
เน่าก็ไม่ต้องกินเนี่ยค่ะ
เนี่ย
ไหนกินยังไงเน่าหนูงงกับพี่มากเลย อ๋อมันไม่ได้เน่ามันช้ำช้ำมือเด็ดนั่นแหละ ไปเอาไปทิ้งก่อนดูเขากินอย่างนั้นโอ้โหตายเห็นเขากินแล้วสงสารสงสารสตรอเบอรี่
กินไม่เป็น มันเน่า
ค่อยๆกินมันไม่มีเน่าหรอกถ้าอยู่ที่มือมันจะโดนมือเราช้ำ มันจะมีทิ้ง2อันไปอีกล็อกนึงกันเดี๋ยวเราจะขอไปไลฟ์สดนะทุกคนนะ ไม่ค่ะไม่มันมีที่ทิ้งเห็นไหมพี่ข้างๆอ่ะ เดี๋ยวขอเข้า คนดูรัดกินเยอะมาก
โกเมะ
ไม่เป็นไรค่ะ นี่ไปเดี๋ยวเราไปกินนู่นกันเฮานู้นไปค่ะไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายพี่เอื้องบ๊ายบายเดี๋ยวเราไปไลฟ์สดกันพี่เอื้องบอกอายเขา ต่ออีกนิดนึงวิดีโอมันสั้นเกินไปนะคะทุกคน โอ้โหดูใบดิ เทียบไม่ติดกับสตรอเบอรี่บ้านเรานี่ คน นี่ พริกเกลืออยู่บนรถเจนนี่บอกจะเอาพริกเกลือมาชิม พี่เอื้องกินพี่ เดี๋ยวเราไปสอนพี่เอื้องกินก่อน อันนี้คาลีโน่ รสชาติ เอ๋สวยมากเลย อันนี้คาลีโน่เลือกลูกเล็กๆนะ อันนี้คันไนฮิแมะ อันนี้ขั้นในฮิแมะนะคะทุกคน มันจะมีขน เอกลักษณ์ของเขานะแบบขนมันจะแบบคือสัมผัสไปเนี่ยเราจะรู้เลยอะแต่ถ้าถามว่าอร่อยไหม ไม่เท่าไหร่ วันนี้หนาวแล้วข้างในเนี่ยเขาไม่เปิดแอร์อุ่น และรัฐก็ดันลืมเอาเสื้อมาทุกคน ดู อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปไลฟ์กันนะ วันนี้ไม่ค่อยอร่อย อร่อยไหมไม่อร่อย
ไม่หวานนะ
มาย้ายมอง ไปเฮาเอ มาไปเฮาเอ เร็วๆไปเฮาเอว่ะไปเฮาแรกกัน นี่ทุกคนดู อัดวิดีโออยู่ค่ะนี่
เออเนี่ยอยากได้รูปหัวใจแบบนี้มีปะ
มาเดินเนี่ยอยากได้เดินดิเดิน <laughs> มาเดี๋ยวหาก่อน ทุกคน พาทุกคนเดินจริงๆนะวันเนี้ย แต่จริงๆอ่ะรัดว่าลูกขนาดเนี้ยอร่อยเนี่ย หน้าเนี้ย เห็นไหม พาพี่เอื้องไปกินตรงนู้น ทุกคน นี่ดู คนที่ไม่เคยกินนะเขาก็ไม่รู้เนาะเขาเด็ดจับแรงมันก็ช้ำไง ได้เร็วไหม เขากินพี่อยากกินกลับกันนี่ขนาดบอก FC รัฐนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย
ชอบดูแต่กินไม่เป็น
เดี๋ยวเด็ดกินให้ดู เดี๋ยวหนูจะเด็ดให้ดู นี่นะ อย่างสมมติ พี่เด็ดลูกนึงอ่ะ เด็ดมาลูกนึงนะ เด็ดเสร็จจับค่อยๆใช่ไหมพี่ต้องทำอย่างนี้ นี่ใช่ไหม กินจากทางนี้ มันจะหวาน โกหกแล้วเนี่ยบอกว่าเป็น FC ตัวยงเนี่ย
FC ก็ชอบไม่ได้ชอบไม่ได้
ไม่ <laughs> ได้ชอบสตรอเบอรี่กินสตรอเบอรี่มานะมานะเดี๋ยวจะพาไปนู่นแล้วนะ ทุกคนดู อันนี้พาดูนะคะอาจจะเวียนหัวนิดนึงนะจะสไลด์ดูนะคะ เดี๋ยวรัฐจะพาไปอีกเฮาหนึ่งเฮานั้นน่ะไออากิฮิแมะไง สายพันธุ์สตรอเบอรี่ที่ soft สุดอะพี่ ไปยัง ลูกเล็กมันหวานทุกคน โอเค